เฮาบ่มีทุนไปเอานก สายบ่นั่นเด้ เฮาก็บ่อยากเล่น
ถ้าสิสั่งเอา มันก็บ่มั่นใจนะ สิสั่งในเน็ตก็ได้
สิไปสั่ง สั่งเอาได้บ่เห็นบ่ ลูกครูบอมนี่มันสั่งมา 7,000 มันเก่งอยู่ขันนั่น แต่ว่าบ่ทันได้นกเท่าใดเลยมันก็
บ่มั่นใจขนส่งเขานั่นนะ แล้วก็บ่มั่นใจว่าเขาสิจับตัวเฮาถืกบ่หั้นนะ
มันแพงก็แพงซะเด้ คันพวกคือส่ำนั้นบ่นั่น 2,500 เด้ ส่ำตัวกูบอกมึงว่า 300 นั่นน่ะ ลายคอส่ำนั่นล่ะนั่น พร้อมส่งนี่ 2,500 นั่น
ส่ำนั้น ส่ำนั้นสายมาเลนะ
เออ สาย
คู่หนึ่งเขาเอา 3,000 คู่หนึ่ง จะส่ำนั้นนะ ไอ้สร้อยคอขึ้นมาน้องมาแนง
บาดนี้มันสิจักบาด นกผู้นกแม่
บ่ มันเขาสิจับแยกคู่ไว้เลยนะ
โอ้ แยกคู่
คู่พวกตัวผู้ตัวแม่เขาสิจับแยก จับแยกไว้เลยนะ ถ้ามีรถใหญ่ไปเลือกเอาสิไคกว่านั่นนะ
มัน เว้าง่าย มันก็คงมันสมเบิดประเทศไทยได้ยินนี่นก
นกฝึก นกฝึกส่ำนี้ นกฝึกส่ำนี้เขาให้นั่นอยู่ 4,000 5,000 นี่ล่ะ
4,500 ถึง 5,000 ก็พร้อมสิฝึกได้
แม่น แม่น แต่มันเรื่องในของเขา เขาฝึกอยู่เฮือนเขาแล้วนั่นนะ เขาฝึกใส่เชือกใส่หยังของเขาแล้วนะ
เขาสุบขาแหละ ส่ำน้อยส่ำนั้นล่ะ ส่ำลายคอบ่ทันออก เขาใส่ มักนี่คือกัน มันไม้เฮา เขาสุบขาไว้แล้ว ปอกมันน่ะ ปอกตัวสุบมันน่ะ เฮามาต่อเอาทั้งนอกมันอีกต่างหาก
อันนี้ข้อยสั่งมา มันเบิดเส้นมันเลย
เบิดเส้นโลดแล้ว คันปานนั้นน่ะ มันได้เบิดเส้น แต่ก่อนเส้นหนึ่ง 120
สั่งเส้นเดียวนั่น ใส่เส้นเดียวนั่น 0 บาท บ่ได้จ่าย ข้อยสั่งเส้นเดียวนั่น ศูนย์ บ่ได้จ่ายเด้ อันนี้สั่งสองเส้นก็น่าวะ มันลดโปรมันนะ มันถืกโปรมัน ธรรมดามันก็พุ้นแหละ 100 เตือนพุ้นแหละ
พอดีแล้ว พอดีสิได้นกไปผูกขา พอดียักษ์อยู่ซั่นน่ะ ยักษ์สักกะจาดละบาดเฮาจะเอาออกง่าย เฮายะๆ เสือกขึ้นมา จกค้ำบายนะ คือของเฮานี่มันจกเล่นง่าย บาดมันลึกแล้วเฮาก็ดึงขามาก็ป้องๆ ใส่กระโจม กระโจมก็เฮ็ดเอง เฮาก็เป็นอยู่ตั๋ว
โอ้ย บ่ยากดอก แต่พะเนียดยังเฮ็ดได้
แต่พะเนียดยังเฮ็ดได้เลยยี่นี่ บ่คือแต่ยังน้อย แต่กี้ยังแม่นแหละ
ก็หัดเฮ็ดได้ทีแหละ
มันเฮ็ดบ่ยาก ผ้าอำพรางพร้อม ต่อนกขี้ดินนี่ เฮาซื้อเอาผ้านั่นแหละ ผ้าเปนอนแบบเป็นตา
สิซื้ออยู่ มันผืนเท่าใดล่ะ เบิ่งมื้อวานนี่มันผืนเท่าใดล่ะ
200-300 พุ้นเด้
บ่ ของข้อยมันถืกโปรนะ มันช่วงโปร ข้อยสิสั่งแต่ช่วงมันลดราคานั่นนะ
บ่
ช่วงมันถืกมันลดจั่งสั่งเอานะ เอ้ย รถว่าแม่นนกน้อยตัวนี้ขัน
ตัวมันคักเลยตัวก็ดีหา
ทีแรกก็ว่าแม่นมันขันนั่นล่ะ ก็มันมีตัวนั้นตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ หานี่เต็กกูหมู่ คนไกลอยู่ในตีนนั่นน่ะ แปลกหมู่เนาะ
เข้าใจ เข้าใจดิน
ดินเขาบ่หา บ่เป็นง่ายเนาะ อันมืดตัว ขายตัวนี้ให้มึงสิบ่
<laughs>
โอ้ย เป็นผู้กอบ
สิปล่อยให้ก็เอา ไปเฮ็ดนกดิน เป็นคือกัน
เป็นตัวสายมันอยู่
ได้ยินมันขันจักเทื่อแล้วบ่
ฮะ
ได้ยินขันจักเทื่อ
มันขันอยู่เด้ ขันคู่มื้อน่ะ สองกุกซ้อน สองกุกเต็มดอก สองกุกซ้อน
บ่ทันได้เอาเดี๋ยวนี้ดอก เดี๋ยวนี้บ่ทันว่า
คันเล่นสายดินได้คล่องกว่ากันนะ
เพียงไอ้นี่แหละ พายไปสองเลย เพนียดหนึ่ง ดินหนึ่ง
มันจังซั่นนะ บักตัง ลางเทื่อก็ถืกกกไม้ก็ถืก ไปใส่นำกันแถวบนเฮาไปนี่แหละ ไปทางอันบน ก็ว่าไปแถวบนนี่แหละ
บ่ว่าดอกนำเพิ่น นกเพิ่นมันเก่ง
กูแล้วตัวขี้ดินมันก็ได้ แต่มันบ่กกไม้ไว้ มันใส่ไว้กกไม้ซะก่อนนั่นน่ะ
นกเพิ่นมันเก่ง
มากกไม้ก็ได้อีกเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่น เฮามาก่อนมันแล้ว เฮาก็บ่นั่น เฮาก็มานะ เฮาเมื่อยแน่ เฮามา
คันบาทสองบาทก็เข้าหานกเพิ่นแล้วเนาะ
บ่หามันไปนั่งหลีอยู่ในแดดเนาะ ห่มบ่ เอาเปิดให้ก่อน ฝนมันลมมื้อนั้นนะ จะเอาเสื้อใส่ เจ้ามื้อนั้นก็จัดเข้าไปห่มพุ้น
บ่ได้ปกซ้ำข้อย ห้อยไว้หน้าบ้าน
บ่แล้วของเฮา บักน้อยก็ห้อยอยู่หั่นเฮ้ย บักนี้ก็ได้ย้ายบักนี้ไปหั่น เอาบักนี้ขึ้นมาพุ้น เสียงใหญ่เอาขึ้นมาเทิงพุ้น จะม่วนนี่ย้าน
เขา ทางอื่นเขาอันนี้เลยเด้ เขาปล่อยใส่ฝนโลดเด้
ว่าแล้วมันเขาเล่นได้ จักว่ามันขึ้นแล้วเขาก็ปล่อย
ก็ถิ่มใส่ฝนโลด ฝนตกก็แฮงมาก ถิ่มใส่ฝนเลย
ฝนเขาพวกหารเฮาที่
ก็เขาออก เขาออกตัว เขามีกรงต่างหากเขาเด้
ห่านี่ที่คือเลิศมงคล
มึงละ เดี๋ยวมึงก็เรื่องดอก
นี่ใหญ่กูใส่แล้วกูมีแฮงดอก
ขึ้นอยู่ มันเป็นตาขึ้นอยู่ เขาบ่หัวซา บ่ได้ยินบ่จัก เขาบ่เห็นมันเฮ็ดบ่จัก อยู่นำเจ้าของเก่าเขา นกหลาย บ่ได้ยิน บ่ได้หัวซาบ่จัก
ดมเอามา 4,000 เลยเนาะ มาแต่นำภูโปก เขาก็สมก็สายมันเด้ เขาเจ้าก็สมคือกัน ดมเอามา 4,000 มาแล้วมาไว้เฮือนจั่งใดก็บ่ขัน เอาหนี เปลี่ยนหนี
ตัวนี้เอามาเท่าใดนี่ ตัวนี้เอามาเท่าใด
ตัวนี้ตกอยู่ 700 800 นกสองตัวนี่มัน 1,100
เขาเอามาแลกกัน
เออ ตัวนั้นก็คือ มันสิให้ซื่อเลย บางทีตัวนั้น 3 ตัวนี้ 7
อีหยัง
ตะปู ตะปูขั่วให้สุกแล้วมั้ง เฮ็ดมันสุกแล้วมั้ง ผักมันยำให้มันกิน
เขาตำ เขาตำ
แล้วก็
เขาตำเอา บางหม่องเขาตำเอา
โอ้ โอ้ อันนี้เขา
ตากแห้ง เอามา
นี่ นี่ ตะปูตัวนี้มันขี้ดินดอกนี่ ดิน ดินนั่น นี่เฮาพักยำเลยนะ เฮาขั่วมันแห้งพร้อม
บ่ได้เอาไว้ แต่กี้หลายอยู่เลยกะปู
โอ้ มันแห้งแล้วกะปูเว้ย
ขึ้นอยู่ มันขึ้นแล้วล่ะนี่ มันขึ้นแล้ว เอาบักน้อยแล้วไปหัดต่อดินซะก่อน
เออ น้อยไปเลี้ยงไว้ยังบ่แพง บ่แล้วบาดนี้ก็เดือน 11 พอดีแหละ อันต่อได้ หัดต่อได้แหละ เดือน 11
มันเข้าเหลืองๆ เนาะ เข้าพวมเหลือง เข้าพวมเกี่ยวเนาะ เข้าพวมเกี่ยวก็สิพอดีแหละเนาะ ส่ำนี่เนาะ
มันคือเดี๋ยวอายุกว่าตัวนี้พู้นแล้ว
ก็สิพอดีฝึกกันละ
พอดีฝึก นี่มันหาฝึกมันได้ง่าย หาต่อ เรียนมันไปเติบ
จับยัดกระโจม มันดิ้นหลายๆ